เป็นอีก จุดไฮไลท์หนึ่งนะครับในการ ล่องเรือเขต เขาเรียกว่าคลองบางกอกใหญ่หรือว่าคลองบางหลวงนะตอนนี้จะเป็นเขต ตลาดภูแล้วนะฮะอยู่ในเขตตลาดภูแล้วเราล่องมาเรื่อยๆจนถึงเขตตลาดภู นะฮะแล้วก็แต่ก่อนนี้ตรงนี้มีอะไรยังไงบ้างครับพี่บุญรวมครับ
อ๋อตอนนี้ถ้าตอนที่โควิดยังไม่มายังไม่ระบาดฮะตรงนี้จะเป็น เรือที่ขายของที่ระลึกของให้นักท่องเที่ยวที่มาท่องเที่ยวตามเรือนะครับ จะมีเยอะมากตอนนี้ก็ พอมีบ้างแล้วพอเริ่มมีสักลำสองลำแล้วเนี่ย
ตรงนี้เราก็จะเห็นจุดนะครับก็จะมี
ครับ ธรรมดาจะเยอะ ธรรมดาจะเยอะมากเลยครับ
นี่ก็จะเป็นเรือขายของที่ระลึกให้สำหรับนักท่องเที่ยวนะฮะ สวัสดีครับคุณลุง ผมกำลังถ่ายทำรายการอยู่ขอสัมภาษณ์คุณลุงหน่อยได้ไหมครับ
สัมภาษณ์เรื่องอะไรนะครับ
ช่วงหลังโควิดนี้เป็นยังไงบ้างครับนักท่องเที่ยว
ก็แย่เลยครับ
แย่เลยเนาะ
แย่เลยเกือบหมด
เกือบหมด
จะหมดตัวอยู่แล้ว
แต่ว่าท่องเที่ยวนี้ก็มีเข้ามาบ้างนะฮะ
เข้ามานิดหน่อยไม่เยอะ
อ๋อนี้
ก็ยังพอ
ก็เป็นของขายของ
ก็ยังพอได้นะ
อ๋อยังพอได้สมัยก่อนเรือขายของก็เยอะกว่านี้ใช่ไหมฮะ
เยอะป่ะพอโควิดก็เลิกกันหมด ไม่เลิกอ่ะมันไม่เลิกก็ต้องเลิกไปโดยปริยาย
อ๋อเลิกไปปริยาย
หยุดหยุดหยุด หยุดดีกว่า
อ๋อ
เรียกว่าหยุด
ก็จะมีน้ำเนิม ตรงนี้ก็จะมี เขาเรียกว่า เครื่องดื่มนะครับให้ขายอยู่กลางลำน้ำสำหรับนักท่องเที่ยวที่ หิว
กี่ป๋องครับกี่ป๋อง
เครื่องดื่ม เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เป็นจุดไฮไลท์หนึ่งที่จอดแวะ
เป็นไงดีไหม
ฮะ
ไม่เจอเลยผมไม่มาจอดเลยนะ
นะครับ
มันก็อย่างเงี้ย
โอเคนะครับเดี๋ยวพี่บุญรวมจะพาเราไปลุยกันต่อนะครับ วันนี้ผม พาท่านมาล่องลำน้ำนะครับ คลองบางหลวงหรือว่าคลองบางกอกใหญ่นะฮะ ผมได้ไกด์กิตติมศักดิ์วันนี้พาผมชมแบบเต็มที่รู้ประวัติศาสตร์ของความเป็นมาของคลองบางหลวงค่อนข้างละเอียดเพราะว่าพี่บุญรวมนี้เป็นคนพื้นที่ตรงนี้เลยนะครับขับเรือมาเป็นเวลา 40 ปีเลยก็ว่าได้นะฮะเพราะฉะนั้น ตอนนี้ ตรงนี้เป็นวัดอีกวัดหนึ่งวัดเวรุราชินตรงนี้มีประวัติความเป็นมายังไงครับพี่บุญรวม
ครับสมัยก่อนวัดนี้จะเป็นวัดที่รุ่งเรืองมากเลยสมัยก่อน เรือทรายจากแม่น้ำเจ้าพระยาที่เป็นเรือต่อใหญ่ๆจะมาจอดเอาทรายขึ้นที่นี่ ทั้งหมดเลยฮะ จอดทีเป็นสิบสิบลำฮะ เดี๋ยวนี้ก็หมดไปตามยุคตามสมัย
ตอนที่ว่าเรือทรายมาจอดนั้นตอนนั้นพี่อายุประมาณเท่าไหร่ได้ครับ
อ๋อตอนนั้นประมาณสัก20กว่าๆหน่อยๆฮะ สมัยก่อนยังวิ่งเรืออยู่นี่นานมาก ก็ตอนนี้ก็69แล้ว
อ๋อพี่ไกด์เกียรติมาศักดิ์เราอายุ 69 ปีแล้วนะครับวันนี้ได้รับความอนุเคราะห์จาก พี่เขาผมรู้สึกยินดีและเป็นเกียรติอย่างยิ่งเลยนะฮะเราไปกันต่อเลยครับพี่ ต่อกันเลยนะครับตอนนี้ผมมาผ่านมาก็จะเห็น เป็นตึกสีชมพูนะครับตรงนี้เขาเรียกวังคลองบางหลวงนะฮะ ก็สวยงามนะครับอยู่ตรง คลองบางหลวงพอดีนะครับ ผมจะแพนให้ ทุกท่านได้เห็นนะครับไปกันต่อเลยครับพี่บุญรวม วันนี้ผมได้พาท่านมาชม บรรยากาศ นะครับ การล่อง คลองบางหลวง หรือว่าคลองบางกอกใหญ่ เพื่อที่อยากให้ทุกท่านได้เห็นว่า ในเมืองกรุงหรือว่าในกรุงเทพ อย่างบ้านเราก็ดีนะครับก็ยังมี คลองที่สมัย นานมาละตั้งแต่สมัย พระเจ้าตากสินเอาที่เราจำความได้ พระเจ้าตากสินเป็นต้นมานะครับตั้งแต่ เลยไปอีกสมัยกรุงศรีอยุธยาเราก็จะมี คลองสำหรับใช้การคมนาคมในสมัยก่อน ซึ่งทิ้งไว้ซึ่งเขาเรียกว่าวัฒนธรรมที่ว่าเก่าแก่ อยู่ข้างคลองบางหลวง นะฮะ เพราะนั้นวันนี้ผมมีโอกาสได้มา พาท่านไปเที่ยวนะครับ เขาเรียกว่าเที่ยววิถีใหม่แบบ New Normal หลังจากโควิด -19 กินระยะเวลามา เกือบ2 ปี วันนี้ประเทศไทย ได้เปิดประเทศแล้วก็มีการท่องเที่ยวแน่นอนครับทุกอย่างมันไม่ได้กลับมาเหมือนเดิม เหมือนก่อนหน้าโควิดมีนักท่องเที่ยวเยอะแยะมากมายแต่วันนี้ผมพาท่านมา ดูผมต้องการให้ท่านเห็นว่าถึงแม้นะครับ หลังโควิด -19 การท่องเที่ยวจะเปิดแล้ว เมืองกรุงของเราหรือว่ากรุงเทพมันก็ยังมีแหล่งท่องเที่ยว ที่บางท่านอาจจะทราบแล้วหรือบางท่านอาจจะยังไม่ทราบว่า น่า มาลองเที่ยวนะครับมาลองเที่ยวลองมาล่องเรือดูนะครับให้สัมผัสเห็นบรรยากาศเก่าๆในยุคสมัย หลายร้อยปีที่ผ่านมายังคงหลงเหลืออยู่ให้เราเห็นเป็นช่วงๆ ผสมกับวัฒนธรรมใหม่ๆ ความเจริญก้าวหน้าของเมืองหลวงของเราผสมผสานกันไปนะฮะนี่ก็จะเห็นเป็นเขาเรียกว่า เก๋งจีนตรงนี้ก็เขาเรียกว่าเป็นวัดจีนนะครับก็ยังคงมีหลงเหลืออยู่ นะครับเราก็กำลังลอดสะพานอีกสะพานหนึ่งท่านจะได้เห็นบรรยากาศ ริมแม่น้ำที่ บางท่านอาจจะเคยเห็นแล้ว แต่บางท่าน อาจจะไม่เคยเห็นนะครับ ริมฝั่งคลองบางหลวงไม่ใช่ริมแม่น้ำผมต้องขอโทษด้วยพูดผิดไปริมฝั่งคลองบางหลวงที่ว่าเขาจอดเรือ นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นจอดเรือท่องเที่ยวนะครับสมัยที่โควิดยังไม่มาเรือพวกนี้ก็จะออกไปพานักท่องเที่ยวไปดูไปเที่ยวกันนะครับท่องเที่ยวส่วนใหญ่ก็จะเป็นฝรั่งนะครับแล้วก็ทัวร์จีนซะส่วนมาก ก็อยากให้การท่องเที่ยวฟื้นกลับมาอีกสักครั้งหนึ่งเพื่อที่ คน อันนี้ก็จะเป็นนักท่องเที่ยวจากฝรั่งเหมือนกันนะครับเริ่มจะมีเข้ามาแล้ว นะครับเริ่มจะมีเข้ามาแล้ว เราจะได้เห็นแล้วว่าคนต่างชาติ นักท่องเที่ยวฝรั่ง ก็เริ่มเข้ามาล่องเรือกันแล้วนะครับพี่บุญรวมได้บอกผมว่า ก่อนหน้าโควิดไม่ว่าจะเป็นนักท่องเที่ยวฝรั่งนักท่องเที่ยวจีนก็จะเหมาเรือเป็นลำๆเลย มาท่องเที่ยวดู เขาเรียกว่าวัฒนธรรมเก่าแก่ที่ยังคงหลงเหลืออยู่บ้าง ในเขตคลองบางหลวงเป็นหย่อมๆนะครับเราได้เห็นชุมชนเก่าๆ บ้านเก่าๆหรือนี่ก็จะเป็นมัสยิดบางหลวงนะครับ หรือ ความเป็นอยู่ในสมัย ที่สมัยก่อนนู้นนะครับตั้งแต่ บรรพบุรุษสืบทอดต่อกันมานี่ก็จะเป็นวัด หงรัตนนารามนะครับ นี่ก็จะเป็นอีกวัดหนึ่งที่อยู่ริมคลองบางหลวงนะฮะ ตรงนี้ก็ ตรงนั้นก็จะมีคนทอดแห <coughs> ขอโทษนะ คอเริ่มแห้งภาคนานนะ ตรงนี้จะมีคนทอดแหหาปลากันอยู่นะครับ เพื่อนผม โอเคมากเลยพอผมบอกคอเริ่มแห้งภาคนาน นะครับก็เอาน้ำให้ผมมาขวดหนึ่ง นะครับนี่ก็เป็นท่าน้ำสะพาน ยาวปุรีชาวนะครับนี่ก็จะเป็นชุมชนนะครับที่หาปลากัน นะครับทอดหาปลากัน นี่ก็จะเป็นวัฒนธรรม
น้ำเป็ดพอดีเลย
ที่หลงเหลือไว้นะครับ ให้เราได้ชม ใน คลองบางหลวง ซึ่งเป็นคลองที่เก่าแก่หรือเรียกอีกคลองนึงว่าคลองบางกอกใหญ่ นะฮะเราก็ยังได้เห็นได้ชมกันเราจะไปสุดตรงที่ประตู น้ำตรงข้างหน้า ตรงนั้นนะครับ ตรงนั้นเราเรียกว่าประตูน้ำอะไรครับ
ของวัดกัลยาครับปากคลองบางหลวงครับ
วัดกัลยาปากคลองบางหลวงนะ วัดกัลยาณมิตรนะครับพี่บุญรวมก็จะพาเรามาสุดตรงนี้นะฮะแล้วก็จะเลี้ยวหัวกลับไปนี่ก็คือบรรยากาศโดยรวมของการล่องคลองบางหลวงบางปะกอกใหญ่เดี๋ยวเราจะไปอีกฝากฝั่งหนึ่งครับตามกันต่อไปเลยครับ